มือ
เซียนมือ
ไม่ใช่ CNC เครื่องเลย
เลื่อยนั่นน่ะ
เลื่อยตัดเลย
เลื่อยตัด
จริงนะ
จริงครับ
โอ้โหดแท้
กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
มาเจอชุดนี้นี่สะดุดตามากเลยครับพี่น้อง เดินทั้งงานเลยนะนี่ยังไม่เจอหน้าเปิดเลยนะ มีเจ้าเนี่ยนะครับ อยู่มุมสุดเลยนี่เจ้าของเขาสวัสดีครับผม
นี่ครับผม
ทีมงานไหนครับอาจารย์
เฟลลี่ออดิโอครับจากรัตนบุรี
โอ้มาจากสุรินทร์สเรนบ้านเรา
สุรินทร์ ครับบ้านเรา
อาจารย์ทำไมถึง ชอบหน้าเปิด เอาตรงๆเลย
ชอบ สไตล์แบบนิ่มๆบ้านๆครับฟังสบายที่ผมชอบเพราะสากลครับ สไตล์ฝรั่ง ผมไปฟัง
อันนี้ เป็นตู้ที่อาจารย์ออกแบบเองเลยไหม
เป็นตู้ที่ออกแบบเองครับ ออกแบบเองแล้วก็ทำงานมือ
โอ้ CN มือ
เซียนมือ
ไม่ใช่ CNC เครื่องเลย
เลื่อยนั่นน่ะ
เลื่อยตัดเลย
เลื่อยตัด
จริงนะ
จริงครับ
โอ้โหดแท้ <laughs> นี่นะ
เลื่อยครับคนทำนี่ งานมือเลื่อยมือเลยเลื่อยไอ้วงเดือนเราเนี่ย
อ๋อใช้วงเดือนตัดเอา นึกว่าใช้ไอ้ตัวแบบเป็นปากฉลามเลยไม่ไหวแล้วแบบนั้น
ปากฉลามก็มี ปากฉลามก็เป็นบาง
อ๋ออันนี้เป็นถือว่าก็สไตล์หน้าเปิดเจบินเนาะ
เก็บรายละเอียด
ถ้าเอาง่ายๆ เฟด
ครับ
18 นิ้ว
ครับ
ดอกเป็นของอะไรครับอาจารย์
ต่อไปของพีออดิโอครับ1,200 วัตต์
โอ้ตรงนี้หน้าโค้งด้วย
ครับ
อ๋อ นะฮะเอา นี่4ดอกวันนี้ลงเป็นชุดเซ็ต 4x4 ส่วนเสียงกลาง 12 นิ้ว เฟดปลั๊กด้วย แหลมกี่ไดอาจารย์
สองไดครับ
ส่งได้ใช้ตัวไหน
เป็น450ครับ
แล้วก็ดอกแหลม
ดอก
เสียงกลางเป็นของอะไรครับ
กลางเป็นของ P Audio
พีออดิโอ
ดอก BM 300กับ500
ฮะ
ตัวนี้ 500ตัวนี้ 300
ตัวนี้ 500
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าตัดความละความถี่ครับคนละความถี่ เป็นตู้ลำโพงสามทางดีไซน์มาให้มันคล้ายๆสากลนิดนึง
อ๋อคือแต่ก็คือตัว500กับ300นี่คือโตด้วยกันไหม
เนื้อเสียงก็ฟังสบาย ไม่ครับแยก
แยกโตเลย
ครับ
อ๋อก็จะได้คนละโทนเลย
คนละโทนแต่ฟังข้างๆก็เสียงคล้ายๆข้างหน้าเหมือนกัน
แต่ตู้อยู่ด้วยกันแต่เวลาไปโตก็คือเวลาจูนนี่คือ
ครับ อยู่คนละความถี่
จูนคนละความถี่เลยก็คือไม่ได้รวมกัน
ครับแล้วก็ดึง ตัดคอร์สตัดอะไรคอร์สปกติแล้วก็ดึง delay ให้ใกล้เคียง
ก็แปลว่าตัวเนี้ยถ้า500เนี่ย mid low แน่นอน
ครับ mid low ครับ
ส่วนตัวนั้นก็
mid high
mid high
ครับแล้วก็ high
แหล มก็2ได้
ครับ
โอ้เล่น3ทาง อันนี้ก็เซียนมือเหมือนกัน
เซียนมือครับ
<laughs> แต่ก็คือโอ้สวยนะนี่ครับออกแบบตู้ได้สวยเลยครับผมนี่นะ อันนี้ถามก่อนทำขายไหมหรือว่าแค่
ขายครับ
ใช้งานขายเลย
ทำขาย
มาฟังได้
ฟังได้ครับ
อยู่ที่
ที่ ถ้าฟังวันนี้ก็อยู่
โรงเรียน
โรงเรียนทลุเหล็ก
ถลุงเหล็ก แล้วจบจากงานนี้ไปที่ไหนต่อ
ก็กลับบ้านครับ
กลับบ้านก่อน
รัตนบุรี
แต่ถ้าอยากไปฟังงานจริงก็ที่รัตนบุรี
ตำบลหนองบัวบาน ครับ
อ๋อติดต่อสอบถามเดี๋ยวลงเบอร์โทรให้
ครับผมเบอร์โทรตรงนี้นะครับ
อ๋อได้ครับผม นี่ บาร์ตัวนี้เป็นชื่อทีมงานเลย
ครับชื่อทีมงาน
อันนี้สั่งทำเลยเนาะ
ครับสั่งทำ
โอ้แต่ตู้ดูครับพี่น้องเป็นชุดแขวน3จุดสีระเบิดโอ้ ไม่ธรรมดานะ
ระเบิดมือ
แนวนี้ออกแนวไหนอาจารย์สากลเลยป่ะ
ครับสากลครับ ฟังสบายสบายครับ
หน้าเปิด
สไตล์หน้าเปิด
อาจารย์สโลแกนแกบอกว่าชอบแบบสไตล์สากลแต่ผมงงกับ เท่าแกผมมากเลยเพราะว่าดอก อันนี้300 BM
บีเอ็ม
อันนี้
500
แต่ของ P Audio เหมือนกันเอานี่ธรรมดาที่ไหนทีมงาน
แล้วค่อยฟังเสียงครับ
ขุมพลัง ขุมพลังอยู่ตรงไหน
ผมฟังแล้วตรงนี้ครับอาจารย์
นี่มานี่เดี๋ยวดูเบอร์โทรก่อนดูเบอร์โทรก่อน
นี่ครับเบอร์โทร
นี่เอามากันได้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ถ่าย15นะครับ16 17นี้เริ่มกันได้เลย VL
VL ครับ sub ครับ
Channel ละ2ดอก
channel ละ2ดอกโหลด4โอห์ม
TD 13
ครับกลางแหลม mid low high ครับ
ส่วนทาบล่ะ
สำรองครับ
อ๋อนึกว่าทาบเอามาขับแหลมนะเนี่ย <laughs> ตกใจเลยอ๋อนะครับ อันนี้ก็คือขุมพลังก็จะตั้งอยู่นี้
ครับ
นะครับส่วน system ต่างๆก็จะอยู่ทางโน้น
ที่อยู่ตรงนู้น
อ๋อนะครับ นะฮะนี่ ชอบอ่ะ
ยกไปเลยครับใบละ18,000
แนวไหน พร้อมดัง
พร้อมดัง
จูนให้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
มาฟังดูก่อน
ครับ
ถูกใจ
ถูกใจเอาไปเลยถ้าไม่ถูกใจก็วางไว้ผมขนกลับบ้าน
ยกเลย <laughs> ฮะ
มีอันนี้ครอบไหมไอ้
อ๋อตะแกรงมีไหมอาจารย์
ตะแกรงมีครับตะแกรงยังมาไม่ถึงครับ
อ๋อแต่คือว่าราคาที่พูดนี่ก็คือมีตะแกรงให้
ครับ ถ้า
นะฮะ
ตู้เปล่าไม่มีตะแกรงก็ใบละ 5,500
นะครับตอนนี้ 4x4ก็ได้ปล่อยไฟก่อนนะครับ
ก็คือ
ท่านใดพร้อมนะครับที่จะเปิดก็เอาก่อนยกมือได้เลยนะครับแจ้งมา
สไตล์ที่ทำอยู่นี้ก็คือ สากลเลย
ครับ
ได้นะครับผม
ชอบแนวสากล
ชอบแนวสากล
4x4 ตอนนี้มา
ก็เลยออกแบบมา
มี 8x8
ตามสไตล์ของเราเลย
ตามสไตล์
ทีมงานอีกรอบนึงครับผม
เฟรนลี่ออดิโอครับรัตนบุรี
ติดต่อสอบถามได้
สถานได้
ตามงาน demo ลงบ่อยไหม
ตอนนี้วันนี้เป็นงานแรกครับ
แล้วงานที่สุรินทร์มี
พร้อมแล้ว
สุรินทร์ไม่ได้ไปครับ
เอาเลยครับ
ไม่ได้ไป
คลาย
สุรินทร์
นะ
ความตื่นเต้นนะครับผม
เพราะว่ามีแต่8 คูณ 8
โอเคฮะขอบคุณด้วยแล้วกันครับผมอุ้ยเนี่ยครับเท่มากเป็นไง
นานๆเจอกันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะ